กลับมาสานต่อความมันกันแบบต่อเนื่องเลยครับช่วงนี้สำหรับการแข่งขัน MotoGP ครับที่สนามนี้มาแข่งขันกันที่สนามมันดาลิก้าประเทศอินโดนีเซียที่ความมันได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่รอบ qualify กันเลยทีเดียวครับคลิปนี้ครับผมมีภาพบรรยากาศการแข่งขันในรอบจัดอันดับออกตัวครับมาฝากเพื่อนๆกันครับก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมสวัสดีครับอยู่กับผม เก้าสิบสี่ Gaming เรามาเริ่มต้นกันที่รอบ คิว วัน กันก่อนเลยแล้วกันครับซึ่งรอบนี้ครับจะเป็นการคัดอันดับเอานักแข่งที่เร็วที่สุดสองอันดับแรกนะครับเพื่อเข้าไปสู่รอบ คิว ทู กันต่อโดยที่เริ่มต้นการ qualify ในรอบนี้ครับ run แรกก็เป็นทางอเล็กมาเกสและอเล็กรินเลยครับที่สามารถทำเวลาอยู่ในอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองได้ตามมาด้วยราอูเฟอร์นันเดสในอันดับที่สามครับและโยฮันซาโก้ในอันดับที่สี่สนามนี้ซาโก้ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับในฐานะนักแข่งที่ใช้รถ Honda หลังจากที่วิ่งกันไปสักพักหนึ่งครับนักแข่งก็เริ่มที่จะเข้า pit เพื่อดูข้อมูลการขับขี่ใน run แรกกันครับช่วงนี้นักแข่งทุกคนก็เข้า pit กันหมดเลยแหละครับซึ่ง run แรกครับอเล็กมาเกสสามารถทำเวลาต่อรอบเร็วที่สุดด้วยเวลาหนึ่งนาที สามสิบจุดสองสี่สาม วินาทีครับต่อมาหลังจากที่เข้า pit กันไปเรียบร้อยแล้วครับพอเหลือเวลาการ qualify ประมาณห้านาทีครับนักแข่งก็เริ่มทยอยกันออกมาเพื่อกดเวลาใน run ที่สองกันอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งในช่วงสุดท้ายของการ qualify ครับก็เป็นทางด้านของราอูเฟอร์นันเดสและโยฮันซาโก้เลยครับที่ทำเวลาขับเคี่ยวกันดุเดือดมากครับแถมยังมีอเลสเอสปาการโรมาร่วมด้วยอีกคนหนึ่งครับแต่รอบนี้ครับต้องยกให้โยฮันซาโก้เลยครับที่สามารถทำเวลาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งได้ตามมาด้วยราอูเฟอร์นันเดสในอันดับที่สองและอเลสเอสปาการโรในอันดับที่สามครับสนามนี้ในรอบ qualify ครับนักแข่งล้มกันบ่อยมากๆครับโดยเฉพาะในโค้งที่สิบหกครับที่เป็นโค้งขวากว้างครับและต้องใช้การเบรกและการเลี้ยวไปพร้อมๆกันโค้งนี้แหละครับทำให้นักแข่งล้มกันไปเยอะมากและก็จบการแข่งขันในรอบ คิว วัน ไปด้วยการเข้าไปในรอบ คิว ทู ของโยฮันซาโก้และราอูเฟอร์นันเดสครับสำหรับรอบ คิว วัน มาครับเรามาต่อกันที่รอบ คิว ทู กันเลยครับซึ่งรอบนี้ครับจะเป็นรอบที่นักแข่งสิบคนครับที่สามารถทำเวลาอยู่ในอันดับสิบอันดับแรกจากรอบ พี อาร์ เข้ามารอกันแล้วครับพร้อมบวกกับนักแข่งที่เร็วที่สุดสองคนจากรอบ คิว วัน จะมาทำการแข่งขันจัดอันดับกันในรอบนี้ครับต้องบอกเลยครับว่ารอบ คิว ทู นี้น่าจะเป็นรอบ คิว ทู ที่ดราม่าเยอะไม่แพ้สนามอื่นๆเลยล่ะครับมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับการ qualify ในสนามนี้ เริ่มต้นช่วง qualify มาก็เป็นเรื่องเลยล่ะครับ ในขณะที่มาร์ค มาร์เกซครับกำลังขี่ตามคอเก้มาตินอยู่ในช่วง sector ที่ สี่ ครับ ก็ดันพลาดล้มหน้าพับลงไปในโค้งที่ สิบห้า ทำให้นักแข่งคนอื่นๆที่ตามหลังมาร์เกซครับต่างก็โดนธงเหลืองไปตามๆกันครับทำให้เวลาในรอบนั้นโดนยกเลิกกันไปเป็นแถบๆเลยล่ะครับ และผู้ที่เร็วที่สุดในตอนนี้แน่นอนครับก็เป็นทางด้านของคอเก้มาตินในอันดับที่หนึ่งครับฟาบิโอกวาตาราโรในอันดับที่สองครับใช่ครับผมฟังไม่ผิดนะครับและมาวริกวิยาเลสในอันดับที่สามครับ รอบต่อมาครับโยฮันซาโก้ที่มาจากรอบ คิว วัน ครับก็สามารถทำเวลาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองได้และมาโคเบซิกี้ที่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามครับ ส่วนพี่มาร์ค มาร์เกซของเราครับก็นั่งรอใน pit เพื่อออกมาขี่ใน run ที่สองเลยล่ะครับตรงนี้ครับนักแข่งก็เริ่มที่จะเข้า pit กันมาแล้วล่ะครับมาเพื่อเติมน้ำมันเปลี่ยนยางและมาดูข้อมูลการขับขี่ครับก่อนที่จะไปบู๊กันต่อใน run สุดท้ายครับของการแข่งขันในรอบ qualify ครับ หลังจากที่ run แรกครับมาร์ค มาร์เกซเลือกที่จะขับตามมาตินครับ run ที่สองแกก็เปลี่ยนมาตามฟรานเชสโกบายาย่าแหละครับ แต่ยังไม่ถึงครึ่งรอบเลยครับในการกดเวลาครับมาร์ค มาร์เกซก็ดันล้มไปอีกครับในโค้งที่สิบครับส่งผลให้เจ้าตัวครับต้องยุติการ qualify ไปในที่สุดเนื่องจากรถไม่สามารถใช้งานได้ต่อครับและไม่มีเวลาไปเลยครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซครับและแน่นอนครับสนามนี้มาร์ค มาร์เกซจะต้องออกตัวจากอันดับที่สิบสองเลยครับเนื่องจากไม่มีเวลาการ qualify เลยครับ และก็แน่นอนอีกครับเมื่อมีนักแข่งล้มครับคันที่ตามหลังมาใน sector เดียวกันก็จะโดนธงเหลืองครับทำให้เวลาในรอบนั้นจะโดนยกเลิกไปทันทีและหลังจากนั้นก็มีธงเหลืองกันรัวๆเลยละครับเนื่องจากการล้มของนักแข่งหลายๆคนทำให้ไม่สามารถทำเวลากันได้แบบเต็มที่เลย และท้ายที่สุดครับอันดับออกตัวสนามนี้ครับก็ตกเป็นของโคเก้มาตินในอันดับที่หนึ่งมาโคเบซิกี้อันดับที่สองครับและเปโดรคอสตาในอันดับที่สาม และอีกคันหนึ่งที่น่าชื่นชมเลยก็คงจะเป็นฟาบิโอกวาตาราโรเลยครับที่สามารถพา วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ครับขึ้นมาออกตัวในอันดับที่หกซึ่งจะออกตัวจากแถวที่สองเลยครับสำหรับสนามนี้ เรามาทวนอันดับออกตัวสองแถวแรกกันอีกครั้งหนึ่งครับอันดับที่หนึ่งคอเก้มาตินครับอันดับสองมาโคเบซิกี้อันดับที่สามเปโดรคอสตาครับอันดับสี่ฟรานเชสโกบัญญายาอันดับห้าอีเนียบาสเตเนนีและอันดับที่หกฟาบิโอกวาตาราโรครับผมว่า sprint race สนามนี้ต้องดุเดือดไม่แพ้สนามอื่นๆแน่นอนล่ะครับ สำหรับการแข่งขันในรอบ sprint race ครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับผมตามเวลาบ้านเราเพื่อนๆสามารถรับชมผ่านทางช่องสปอร์ตทีวีสองหรือช่อง ที เอ็น ที Sport สองกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานสั้นๆนะครับสำหรับผลการ qualify ในรุ่น MotoGP นะครับผมที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ